พบซากแมมมอธเด็กอายุกว่า ห้าหมื่น ปีใต้ดินเยือกแข็งไซบีเรีย มีการค้นพบซากแมมมอธเด็กที่คาดว่ามีอายุมากกว่า ห้าหมื่น ปีจากหลุมบาตาไกกาในไซบีเรีย ซึ่งเป็นหลุมยักษ์ชั้นดินเยือกแข็งที่ลึกกว่า แปดสิบ เมตร การค้นพบนี้เกิดขึ้นหลังชั้นดินน้ำแข็งละลายเป็นวงกว้างขึ้นจากสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป ทำให้ร่างของแมมมอธค่อยๆปรากฏขึ้นมา ซากแมมมอธนี้มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม ถูกนำขึ้นมายังพิพิธภัณฑ์แมมมอธยาซาเลฟในเมืองยาคุส นักวิจัยเชื่อว่ามันมีอายุประมาณหนึ่งปีตอนที่เสียชีวิต เรียกว่าเป็นแมมมอธเด็กก็ว่าได้
Как вы видите, очень хорошо сохранилась голова. Как правило, та часть, которая вытаивает первой, особенно хобот, он подвергается поеданию современных хищников, птиц. Здесь, например, несмотря на то, что уже были подъедены передние
การละลายของชั้นดินเยือกแข็งรัสเซียทำให้ค้นพบซากสัตว์ดึกดำบรรพ์มากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากแมมมอธแล้ว ปีนี้มีการค้นพบลูกแมวเขี้ยวดาบอายุ สามหมื่นสองพัน ปี และซากหมาป่าอายุ สี่หมื่นสี่พัน ปีก็ถูกค้นพบเช่นกัน